ตามที่มีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนานั้น เชื่อว่าพญานาคปกครองด้วยท้าววิรูปักษ์หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ซึ่งเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา และจากนิทานปรัมปรา หรือเรื่องเล่าต่างๆที่มีการบันทึกไว้ กล่าวว่าพญานาคนั้นสามารถจัดเป็นตระกูลได้4ตระกูลใหญ่ๆ ซึ่งมีอำนาจ ฤทธานุภาพ และถิ่นที่อยู่แตกต่างกันออกไป รวมถึงจำนวนในแต่ละตระกูล ก็ยังมีมากน้อยแตกต่างกันอีกด้วย กล่าวคือ พญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ หรือตระกูลสีทอง ถือเป็นพญานาคชั้นสูง หรือชนชั้นปกครอง ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันทีแบบเทวดา มีอาหารเป็นทิพย์ และมีที่อยู่เป็นทิพย์วิมาน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นพญานาคที่มีลักษณะโดดเด่นและสวยงามที่สุด คือ มีลำตัวสีรุดอุไรวรรณจันทราภา มีเกล็ดทองคำบุษริน หรือสีทองมหิธาสุวรรณชาติ เชื่อว่าเป็นพญานาคที่มีฤทธานุภาพและพลังอำนาจมากที่สุด สามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ แม้แค่ใช้สายตามอง พญานาคตนใดกำเนิดมาจากวงตระกูลนี้ ให้ถือว่าเป็นผู้ที่มากด้วยบุญบารมี